สมมติเราจะซื้อสักร้อยบาทเนี่ยนะครับ เราซื้อเลยหนึ่งส่วน ส่วนที่สองซื้อแล้วก็มีการซื้อขายบ้างไอ้ส่วนแรกเนี่ยซื้อไว้ long term ส่วนที่สองซื้อแล้วอาจจะเทรดบ้างเฮ้ยถ้ามันขึ้นสูงก็ขาย ถ้ามันลงก็ซื้ออีก ส่วนที่สามทยอยลงทุนนะครับ ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับสามารถจัดพอร์ตหรือวิธีการแบบนี้ได้ ซื้อ long term ส่วนหนึ่ง ซื้อซื้อขายขายบ้างส่วนหนึ่ง แล้วซื้อยาวส่วนหนึ่ง ผมคิดว่าไม่ว่าสถานการณ์ไหน ทองคำขึ้นฉัน happy ไหมครับ happy ไหม happy ทองคำลง happy ไหม happy ขึ้นขึ้นลงลง happy ไหม happy เออแล้วถ้างั้นไม่ซื้อเลยได้ไงครับเพราะงั้นนะครับคำแนะนำคือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตัดสินใจซื้อเลยครับ
อือหือมีความสุขในทุกการลงทุนในทองคำนั่นเองนะคะ ถ้าแบ่งออกเป็น สาม แบบนี้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอฟังคุณวศินแล้วนึกถึงเวลาว่าให้แบ่งพอร์ตแบบนี้ ลงทุนระยะยาวก็ได้ เทรดก็ได้ รวมถึงทยอยลงทุนก็ได้ อย่างนี้มันก็คล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นอยู่เหมือนกัน หลายคนชั่งใจนะคะว่าถ้าหุ้นกับทองคำมีความผันผวนใกล้ๆกันแบบนี้เนี่ย การลงทุนในหุ้นกับทองคำมันจะแตกต่างกันอย่างไร และสำหรับปีนี้เองควรจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์แบบไหนมากกว่า คุณวศินมองยังไงคะ
โอเค เลือกอะไรเนี่ยนะครับจริงๆนะพี่ตู่บอกแล้วว่าหลักการคือมันไม่มีอะไรดีที่สุดต้องกระจาย แต่ถ้าเปรียบเทียบหุ้นกับทองคำเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน หุ้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันดีชัดเจนกว่าทองคำคือหนึ่งมันออกดอกออกผลได้ หุ้นจ่าย dividend ได้ถ้าเกิดเขาได้รับประประโยชน์มากสองหุ้นเนี่ยเนื่องจากมันมีข้อมูลซึ่งเราอาจจะรู้หรือไม่รู้ มันให้ expectation สูงๆได้อย่างเช่น มันอาจจะขึ้นไปเป็นร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราเห็นแล้วนะครับหุ้นบางตัวขึ้นไปเยอะๆอย่างนั้นได้คือเหนือความคาดหมายได้นะครับ หุ้นนะครับมันดีตรงที่ว่าเราสามารถเลือก sector ได้ เราชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้นนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้ อันนั้นคือสิ่งที่หุ้นดีกว่า ทองคำอาจจะต่างกันนะครับ ทองคำข้อไม่ดีไม่ออกดอกออกผล มันไม่มีออกมาเป็นลูกไม่มีนะครับ ทองคำแม่แล้วมีทองคำลูกไม่มี เพราะฉะนั้นทองคำประโยชน์ที่จะได้รับหรือ benefit ที่ได้รับคือราคามันต้องขึ้นเท่านั้น ถ้ามันลงก็คือขาดทุนนะครับ แต่ทองคำมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้ในแง่ทองคำไม่มีใครที่มีข้อมูลได้เปรียบเสียเปรียบกัน ทองคำไม่มี insight มีใครมี insight ในทองคำไหมฮะ คุณเคี้ยวมีไหม
คุณฐิภามีไหมคะ
เอ่อพอมีครับ
พอมีนะครับ
อันนั้นคือเขา Central Bank เขายกหูกันเอง อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะ
อ๋ออันนั้นมีโอเค
เพราะว่าธนาคารกลางเขายกหูคุยกันเป็นเรื่องปกติ Uncle Ben จะโทรคุยกับทางมาริโอนะฮะที่ทาง อี ซี บี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยกหูคุยกับประธานาธิบดี หรือประธาน ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะ ก็ ไอ เอ็ม เอฟ ความเสี่ยงก็คือจะว่าเขาอยากขายทองคำที่เขามีอยู่นะฮะเขาขายเขาประกาศว่าเขาขายจะขายสอง สองร้อยตันนะฮะต้นปีที่แล้ว ปรากฏว่าก็ทำให้ตกใจเลย เพราะไอ้ตรงนี้ถ้า insight ก็คือเขาจะขายเองจะรู้นั้นวันนั้นที่จะมีแรงขายก็จะเหมือนกับเหมือนกับหุ้นนะฮะว่าวันนั้นจะมีออเดอร์ที่อยากจะขายจำเป็นต้องขาย
ค่ะ
แต่มันก็จะเป็นแค่ช่วงสั้น
อืมอย่างนั้นถ้าเราอยากรู้เราต้องต่อสายดักฟังโทรศัพท์เขา
นะครับ <laughs> คงต้องอย่างนั้นนะครับ
การคุยกันของธนาคารกลางระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
อย่างร้านทองนะคะ ต้องถามคุณฐิภานิดนึงมี insight ไหมคะสำหรับการลงทุนในทองคำ
ก็ ถือว่า Insight ไหมคือถ้าเทียบกับหุ้นก็จะต่างกันนะคะเพราะหุ้น
อืม
Insight นี่คือเฉพาะกลุ่ม แต่ทองคำเนี่ยก็อย่างเฉพาะกลุ่มก็จะเป็นพวก hedge fund ใหญ่ๆที่ที่เขาคุยกันก่อนการลงทุนนะคะ อย่างบางทีกว่าเราจะมารู้ว่าเอ่อเอ่อกองทุนแต่ละกองทุนขายออกมาแล้วก็ต้องรอตอนที่ยื่น filing ให้กลตเราถึงจะมาทราบอีกทีนึง แต่ถ้าเป็นพวกกลุ่ม
อืม
trader อย่างเงี้ยค่ะ อย่าง วาย แอล จี เวลาเราเทรดเอง เราก็บางครั้งเราก็จะรู้ว่าวันนี้มีล็อตใหญ่เข้ามาซื้อ สิบ ตัน สิบห้า
อืม
ตันอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะรู้ว่าอ่ะมาจากธนาคารกลางประเทศนี้หรือมาจากจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะมีออกมาบ้าง แต่ว่า
ค่ะ
เวลาพอข่าวแบบนี้หลุดมา มันก็จะหลุดออกมาพร้อมๆกันทั้งหมดคือมันอาจจะไม่ได้
อืม
insight ขณะที่เป็นที่เป็นหุ้นอย่างหุ้น อย่างถ้าเป็นทองคำเองถามว่ามันก็มีการปั่นไหมจริงๆก็ถือว่ามีการปั่นเหมือนกันนะคะทองคำเพราะว่ากลุ่มที่ปั่นก็คือกลุ่มที่มีอำนาจในการซื้อเยอะๆ ก็โดยเฉพาะพวกกองทุนใหญ่ๆของที่สหรัฐอเมริกา ถ้าเราดูเนี่ยค่ะบางทีเราจะชอบนึกว่าทองคำเปิดทำการ สิบโมงเช้าปิดทำการ ห้าโมงเย็นตามร้านทองแต่จริงๆทองคำ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทองคำถ้าเกิดใครเป็นนักลงทุนทองคำตัวจริงเนี่ยจะรู้เลยว่าทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาทองคำเหวี่ยงที่สุด ปกติไม่สูงสุดทำกำไรตอนนั้นก็ขาดทุนเยอะที่สุดตอนนั้นเหมือนกัน ก็คือไม่สูงสุดก็ต่ำสุดจะเป็นจังหวะช่วงนั้นในการลงทุน ก็จะเกิดจากพวกกองทุนใหญ่ๆเข้ามาลงทุนในช่วงเวลาเท่านั้น
อืม ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่า Insight ไม่เท่าหุ้นอ่ะกลับมาที่คุณวศินค่ะ แล้วยังไงต่อคะแตกต่างกันยังไงต่อคะ
ผมผมมองว่าจริงๆแล้วความรู้ของเราเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่เราเข้าไปได้ข้อมูลจากทองคำเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับอาจจะไม่เหมือนหุ้นทองคำมีเสน่ห์อย่างนึงคือมันไม่ขึ้นอยู่กับเครดิตของใครนะครับสมมุติเราซื้อบริษัทก็ต้องดูว่าผู้บริหารเป็นไงเครดิตของผู้ถือหุ้นนี้เป็นไงแต่ทองคำไม่นะครับด้วยตัวของมันเองเป็นอย่างนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับพันธบัตรหรือ currency หรือเอ่อ government bond ต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียนี่ต่างกันแต่ผมมองว่านะครับทองคำเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยให้คุณค่าของมันจริงๆแล้วเราไม่ใช่เพิ่งให้คุณค่าทองคำนะครับเราให้คุณค่าทองคำมาเมื่อสัก สามสี่ พันปีไปละถึงวันนี้ก็ยังให้อยู่ลองนึกดูนะครับสมมุติเกิดสงครามขึ้นมาอีกสมมุติผมไม่คิดว่าจะเกิดอย่างนี้นะฮะเวลาประเทศหนึ่งไป occupy ประเทศหนึ่งอะสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยเขาอยากได้ผมว่าเขาอยากได้ทรัพย์สินที่อะไรครับที่มันเป็น international tradable ทุกคนยอมรับนะครับเพราะนั้นจะบอกว่าทองกับหุ้นอะไรดีกว่าคงบอกยากแต่บอกว่าทั้งสองอย่างมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อืม
นะครับและสิ่งที่เราควรทำก็คือกระจายจะทองมากกว่าหุ้นหุ้นมากกว่าทองอันนั้นแล้วแต่คำถามสุดท้ายวันนี้นะครับถ้าสมมุติมีคนเอาหุ้นบริษัท เอ มาให้หนึ่งล้านบาทกับเอาทองคำมาให้หนึ่งล้านบาทท่านเลือกรับอะไรครับอ่านะครับตอบแล้วนะครับ
ชัดเจนค่ะว่าทองคำณวันนี้ทุกคนรู้สึกว่ามันมีค่ามากกว่า แล้วก็จับต้องได้ ทีนี้มาถามในเชิงของกลยุทธ์กันบ้าง คุณคมสันเองก็ดูทั้งหุ้น ดูทั้งทองคำด้วย
ครับ
ในมุมมองของคุณคมสันมองว่าหุ้นกับทองคำอะไรดีกว่ากัน แล้วมันแตกต่างกันยังไงคะ
<laughs> ตอบยากอยากจะตอบว่าดีทั้งสองอย่างนะ
ได้ค่ะได้อนุญาตค่ะ
<laughs> จริงๆคือ หุ้นนี่มันก็ เป็นภาพตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุนเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหุ้นประเทศไทยนะครับ ก็คงอาจจะต้องลงทุน มีทั้งยาวทั้งสั้นนะครับ ก็ต้องเลือกหุ้นให้ถูกต้องนะครับ ส่วนในแง่ของทองคำเองเนี่ย ผมมองว่าทองคำเป็นภาพ ของการลงทุนในระยะกลางถึงยาวมากกว่า นะครับ คงไม่เหมาะกับการเทรดระยะสั้น ยกเว้นคนที่จะไปเทรด ในพวกแบบตลาดฟิวเจอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเวลาที่จะต้องติดตามตลอดนะฮะอันนั้นก็คงเป็นอีกอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอย่างเราเราท่านๆที่ไม่ได้ไปเทรดในตลาด ที่มันมีเลเวลเลสสูงๆอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่า ก็เหมาะกับการลงทุนระยะกลางๆมากกว่า จริงๆ ถ้าเกิดว่าผมเคยคุยกับนักลงทุนรายใหญ่บางท่านนะครับ ที่เขามี สินทรัพย์เยอะๆเนี่ย เขาก็จะกันเงินบางส่วนไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะซื้อทองคำที่เป็นตัวทองคำจริงๆ เก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านเลย ผมก็ถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่มีผลตอบแทนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็บอกว่าผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะสมมุติว่า วันหนึ่งเกิดสงครามนะครับยกตัวอย่างนะเกิดสงครามเกิดภัยพิบัตินะฮะ ผมยังมีสินทรัพย์ที่เป็นจับต้องได้เนี่ยติดตัวไป ถ้าเราเคยจำเคยสัมภาษณ์พวกเรฟูจีต่างๆนะครับที่เคยอพยพตามเรือนะ สินทรัพย์ที่เขาคนที่จะเอาคุณมีทองป่ะถ้าคุณมีทองคุณขึ้นเรือได้ ใช่ไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือ คนที่มีสินทรัพย์มากๆก็คงกระจายเงินลงทุนบางส่วน นะครับไปเก็บเก็บทองคำเอาไว้เหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งสุดท้าย นะที่พึ่งสุดท้ายเกิดเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับแต่เราก็ probability ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็คงน้อยไม่ไม่ไม่มากนักนะในปัจจุบันหรือหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะ แต่แล้วก็มันก็เลยทำให้ต้องมีการกระจายลงทุนนะฮะเนื่องจากเงินบางส่วนเนี่ย เราก็ไปลงทุนอย่างอื่นที่มันมีสินทรัพย์ที่มันมีอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีบางช่วงนะครับทองคำก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ผมจึงบอกว่ามันมีข้อดีที่แตกต่างกันนะฮะทั้งทองคำกับกับหุ้นนะฮะแต่ผมคิดว่า ด้วยคุณสมบัติของมันเนี่ยมันบอกสไตล์การลงทุนของนักของของนักลงทุนอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนสไตล์แบบไหนนะครับถ้าคุณเป็นสไตล์แบบ ที่แบบเก็งกำไรหุ้นรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมาซื้อทองแล้วรอจะขายซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับก็คงต้องดูสไตล์ของเราด้วยประกอบไป
ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะทั้งสองอย่างทั้งสองสินทรัพย์เสี่ยงนี้มีความแตกต่าง ที่ให้ประโยชน์กับเราได้ไม่เหมือนกันนะคะอย่างหนึ่งที่ที่คุณคมสันบอกไว้ก็คือในภาวะสงครามคุณวศินก็บอกเหมือนกันเราถือทองคำไปด้วยได้แต่ว่าอย่าลืมหยิบทองคำมาจากบ้านก่อนละกันนะคะก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นเรือ